พลังความสามัคคี รังมดแดงในป่าใหญ่แห่งหนึ่ง พวกมดใช้ชีวิตตามปกติ หาอาหาร เลี้ยงดูนางพญาและดูแลชีวิตหนดในรัง การใช้ชีวิตเป็นไปอย่างปกติสุขในป่าใหญ่ ครอบครัว มดแดง อาศัยอยู่อย่างมีความสุขในรังของพวกมัน ซึ่งอยู่สูงเหนือพื้นดินบนต้นไม้ใหญ่ พวกมันช่วยกันทำงานทุกวัน ทั้งหาอาหาร ดูแลกันและกัน และช่วยกันรักษารังให้แข็งแรงอยู่เสมอ จนมาวันหนึ่งเกิดพายุ ฝนตกหนักตลอดวัน พายุรุนแรงได้พัดกระหน่ำ ฝนตกลงมาอย่างหนัก อย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แม่น้ำเอ่อล้น กระแสลมแรงพัดต้นไม้ และรังของมดแดงก็ถูกพัดพังจนแตกกระจาย มดแดง ร้องระงม และกระจัดกระจาย ไปกับกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยว มดแดงทุกตัว ถูกน้ำพัด แยกจากกัน ไปตามแม่น้ำที่ล้นเอ่อ เหลา มดแดงถูกน้ำพัดพาไปไกลจากบ้านของพวกมัน บางตัวเกาะอยู่บนใบไม้ที่ลอยน้ำ บางตัวพยายามเกาะกิ่งไม้เล็กๆเอาไว้ พวกมันเหนื่อยล้า หวาดกลัว และโดดเดี่ยว ถูกกระแสน้ำพัดแยกกันไปคนละทิศละทาง จนมาถึงจุดที่มีกิ่งไม้ พวกมันได้รวมตัวกัน เกาะกันเป็นกลุ่มใหญ่ เพื่อต้านกระแสน้ำ ในที่สุด กระแสน้ำก็เริ่มไหลช้าลงตรงจุดที่มีต้นไม้ล้มขวางทางน้ำอยู่ เหล่ามดค่อยๆไต่ขึ้นไปบนต้นไม้นั้นทีละตัว พวกมันช่วยเพื่อนขึ้นจากน้ำทีละตัวจนปลอดภัย เมื่อพวกมันรู้ว่าการรอดชีวิตต้องอาศัยความสามัคคี เหล่ามจึงเริ่มเกี่ยวตัวกัน ต่อกันเป็นแพจากร่างกายของพวกมันเอง พวกมันเกาะกิ่งไม้ที่แข็งแรงไว้แน่น และค่อยๆไต่ขึ้นไปบนต้นไม้ที่ล้มลง ทีละน้อยๆ พวกมันทำงานร่วมกันเป็นหนึ่งเดียว โดยไม่ยอมแพ้ ความสามัคคี ร่วมใจกันทำให้พวกมดปลอดภัยจากอันตรายครั้งนี้มาได้ เหลา มดทั้งหลาย เริ่มสร้างรังใหม่บนต้นไม้ใหญ่ พวกมันได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญว่า แม้พายุที่รุนแรงที่สุดก็ไม่สามารถเอาชนะพลังแห่งความสามัคคีได้ ตราบใดที่พวกมันอยู่ร่วมกัน พวกมันก็สามารถสร้างใหม่ได้เสมอ